เร็ว เร็ว
นั่งดินั่งลงนั่งลง อ่านหนังสือนะอ่านสูงไปนะ
ไปไปไป
ไม่เลย อ๋อนั่งอะค่ะ
เอามากระเป๋ามานี่
ปั่นน่ะได้เลย
อ๋อ
อันนี้ห้ามช่วยอันนี้ผิดวิธี
อ๋อ
คือผิดวิธี ถ้าช่วยก็คืออย่างเงี้ยค่ะ
เขียนไปเออไปไปดิเออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออเก่งเว้ย ไปไปเลย เออแค่อย่างนี้อย่างนี้ไปเลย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  เลี้ยวไปเลี้ยวไปเออเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเอาซื้อคันนี้กลับบ้านไป แล้ว เออเลี้ยวไปเลี้ยวไปเออขยับเลย ไปเลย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 เลยเลยเลย โหเก่งแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็ว ไปแล้วไปแล้วเร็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 ว ไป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 เอาเก่งไว้เก่งไว้เก่งไว้ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปดิไปเลยไปเลยไปเลยไป เก่งแล้วเก่งแล้ววิ่งได้ขี่ได้แล้วเร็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 ว
นั่งดินั่งแล้วก็
เออไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเร็ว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 ไปเลย เออไปเลยเร็ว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 ไปดิไปเลยเลย ไปเลย